โทรศัพท์พังเข้าไลน์ไม่ได้จ่ายเงินไม่ทันตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดโดนตัดสิทธิ์ออกจากงานอิสราเอล 1,000,000%เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเกิดขึ้นสดๆร้อนๆวันนี้เลยมีพวกเราที่เป็นรุ่นที่ 17 คนหนึ่งได้ถูกตัดสิทธิ์ออกไปเพราะสาเหตุนี้เราจะมีวิธีป้องกันปัญหานี้ได้อย่างไรเดี๋ยวผมมีคำตอบให้ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าเสียใจเรื่องนึงนะมีเพื่อนผู้สมัครรุ่นที่ 17 ของเราคนหนึ่งถูกตัดสิทธิ์ออกจากงานอิสราเอลสาเหตุคือจ่ายเงินไม่ทันตามที่เจ้าหน้าที่กำหนด ทำไมเขาจ่ายเงินไม่ทันเดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์ด้วยกันนะ เรื่องนี้ก็มีการแจ้งข้อมูลมาในกลุ่มช่อง Lungnoi ตอนแรกเขาก็อยากจะให้ทาง Lungnoi ช่วยนะครับแต่ว่าพอพิจารณานะครับแล้วมันไม่สามารถจะช่วยได้นะครับก็พยายามช่วยให้เขาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับแต่สุดท้ายแล้วพอได้คำตอบจากเจ้าหน้าที่ในกลุ่มไลน์นะครับว่า เขาอะโดนตัดสิทธิ์แล้วนะครับเขาต้องสละสิทธิ์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามที่เจ้าหน้าที่ตัดสินนะครับช่อง Lungnoi ก็คงไปทำอะไรมากมายไม่ได้นะครับอันนี้เป็นอำนาจตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ เขาได้แจ้งว่าวันที่ 30 มิถุนายนนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยโทรศัพท์ของเขาได้พังลงนะครับพอโทรศัพท์พังก็ไม่สามารถเข้าโทรศัพท์ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าไลน์ไม่ได้อยู่แล้วแล้ววันที่ 1 กรกฎาคมนะครับก็เขาก็ไปรับโทรศัพท์ตามที่ช่างบอกว่าน่าจะซ่อมเสร็จแค่วันเดียวนะครับปรากฏว่า ไปถึงช่างก็บอกว่ายังไม่เสร็จนะครับ มาเสร็จในวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับซึ่งเขาก็ได้รับโทรศัพท์ตามที่ช่างนัดหมายแล้วละรอบนี้ เขาได้เปิดโทรศัพท์ในช่วงเวลา 15:30 น.แล้วก็เข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับของคนที่รอบินวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับเพื่อนเราคนนี้จะบินในวันที่ 13 กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้นะ พอเขาเข้าไปนะครับก็ ต้องตกใจเลยเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งกลุ่มไลน์ไว้นะครับว่าให้จ่ายเงินภายในวันนี้วันที่ 2 กรกฎาคมภายในเวลา 14 นาฬิกาด้วยนะครับซึ่งเขาเปิดโทรศัพท์แล้วเข้ากลุ่มไลน์ในช่วงเวลา 15:30 น.เพราะฉะนั้นมันเลยเวลา 14 นาฬิกามาแล้ว 1 ชั่วโมงครึ่งนะ เขาก็พยายามที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ในกลุ่มไลน์นะครับก็ไม่ได้รับคำตอบนะครับแล้วก็พยายามโทรติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับก็ไม่มีใครรับสายต้องบอกก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ไม่รับสายเนี่ยพอผมเช็คแล้วเบอร์โทรที่เขาโทรไปไม่ใช่เบอร์โทรฝ่ายอิสราเอลนะ อยากจะบอกว่าเบอร์โทรที่เขาให้มาในกลุ่มเนี่ยเป็นเบอร์โทรของกระทรวงแรงงานนะครับจะเป็นฝ่ายไหนก็ว่ากันอีกทีนะผมตรวจสอบแล้วว่าไม่ใช่เป็นเบอร์โทรของฝ่ายอิสราเอลดังนั้นข้อนี้นะเตือนใจทุกคนเลยนะครับจะไปทำงานอิสราเอลคุณต้องรู้เบอร์โทรของฝ่ายอิสราเอลนะเพราะมันเป็นช่องทางเดียวที่คุณสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับหากคุณไม่ทราบเบอร์เวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้ คุณจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะครับ โอเคเรามาต่อกันนะหลังจากที่เขาแจ้งเข้าไปในกลุ่ม LINE นะครับ ช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับหรือว่า 4 โมงเย็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ตอบกลับมานะครับให้เขาทำเรื่องสละสิทธิ์นั่นหมายความว่าเขาโดนตัดสิทธิ์ครับ อันนี้ชัดเจนเนาะต้องไปรอสมัครรุ่นที่ 18 หากอายุยังไม่เกินนะเคสนี้เลยเวลามา 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็คือกำหนดไว้ที่ไม่เกิน 14 นาฬิกานะครับแล้วเขาพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เอาจริงนะ สาเหตุที่เจ้าหน้าที่เอาจริงนะครับต้องเข้าใจ ในตัวเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผมคิดว่ากรณีนี้อาจจะเป็นการเร่งจัดส่งนะครับ ดีไม่ดีเอกสารของเราคนที่จ่ายเงินทั้งหมดจะถูกจัดส่งนะครับเพื่อไปขอวีซ่าที่สถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยเนี่ยภายในเวลา 16 นาฬิกานะครับอาจจะต้องออกเดินทางในช่วงเวลานี้หรือเวลา 15 นาฬิกาด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเขาเลยกำหนดไว้ที่ 14 นาฬิกาซึ่งเป็น deadline ที่เขาจะรอได้นะครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุว่าเขาไม่สามารถที่จะอารุ่มอร่วยได้เนื่องจากไทม์ไลน์ทุกอย่างนะครับช่วงเวลาทุกอย่างเขาได้กำหนดระยะเวลาที่จะต้องทำงานไปหมดแล้วนะอย่าเห็นเป็นเรื่องเล่นๆนะหลายคนคิดว่าหุ้ยเลยไปแค่1นาที2นาทีไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจริงจังแล้วเขาต้องเร่งจัดส่งพวกเรา และรุ่นที่17มีคนต่อคิวอีกเยอะเลยนะครับเขาคงไม่รอใครใครไม่พร้อมก็โดนตัดสิทธิ์ออกไปนะอันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับทีนี้เราจะมีวิธีป้องกันปัญหาได้อย่างไรในกรณีที่โทรศัพท์ของเราพังลงเนาะ สาเหตุโทรศัพท์พังไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราก็ใช้โทรศัพท์คนอื่นเพื่อจะโทรติดต่อได้แต่หลักๆก็คือตัว LINE เนาะ LINE ซึ่งเราต้องเข้ากลุ่มเจ้าหน้าที่ตามที่เจ้าหน้าที่เขาประกาศนะครับให้เราเข้ากลุ่ม LINE นะครับภายในวันนั้นวันนี้ แล้วเขาไม่ให้โอกาสให้เราเข้าไลน์ที่2ที่3เพื่อสำรองได้เลยนะเขาอนุญาตแค่ไลน์เดียวก็คือไลน์ของแรงงานนะครับที่จะเดินทางไปเท่านั้นแล้วเราจะมีวิธีป้องกันปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับต้องบอกก่อนนะวิธีป้องกันของผมไม่ได้บอกว่าถ้าคุณโดนตัดสิทธิ์แล้วจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรนะ ของผมคือ ป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ตัดสิทธิ์ทำอย่างไรก็ได้นะครับให้เราจ่ายเงินให้ทันตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดระยะเวลานะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือถ้าโทรศัพท์พังต้องทำดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกเลยวันที่โทรศัพท์พัง หากคุณมีไลน์สำรองหรือมีไลน์ของภรรยามีไลน์ของลูกมีไลน์ของพ่อแม่ให้โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วขอนำไลน์นั้นนะครับเข้ากลุ่มไลน์นะครับเจ้าหน้าที่เขาพร้อมจะเปลี่ยนให้ถ้าคุณโทรไปแจ้งนะครับ วันที่โทรศัพท์พังเลยนะอย่าล่าช้านะครับ ช้าไปแค่วัน2วันก็ไม่ได้อย่างเคสนี้มันแค่วันที่โทรศัพท์พัง30ใช่ไหมเจ้าหน้าที่กำหนดจ่ายวันที่2เห็นไหมครับมันมีผลกระทบทำให้คุณน่ะจ่ายเงินไม่ทันโดยทันทีนะครับในกรณีที่คุณไม่มีไลน์สำรองเลยไม่มีภรรยาก็ไม่มีไลน์นะครับหรือไม่มีไลน์ของญาติใกล้ชิดเลยนะครับ คุณจะทำอย่างไรคุณก็ต้องรอโทรศัพท์ซ่อมจนเสร็จใช่ไหมครับหรือว่าคุณซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ทำไลน์ใหม่แต่แน่นอนหลายท่านไม่สะดวกและมันใช้ระยะเวลานะผมก็แนะนำข้อที่2นะครับให้โทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ทุกวันเพื่อสอบถามข่าวความเคลื่อนไหว จนกว่าคุณจะเข้ากลุ่มไลน์ได้คุณโทรไปทุกวันเลยนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ตกลงมีการจ่ายเงินไหมครับวันนี้เจ้าหน้าที่มีเรื่องอะไรแจ้งในกลุ่มไหมครับผมไม่สามารถเข้าไลน์ได้โทรไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะคุณต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าคุณไม่มีไลน์สำรองนะครับคุณไม่สามารถทราบข่าวสารจากเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับวิธีการเดียวก็คือโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ต้องเล่นกันแบบนี้นะผมไม่รู้จะหาวิธีช่วยยังไงนะครับมันอาจจะเป็นการรบกวนเจ้าหน้าที่แต่ช่วยไม่ได้นะครับในเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่มีทางเลือกอื่นให้เรานะครับเราก็โทรไปสอบถามทุกวันเลยถ้าอย่างนี้คุณจะไม่พลาดนะครับหากเจ้าหน้าที่เขากำหนดจ่ายเงินวันที่2เนี่ยคุณโทรไปเช้าวันที่2คุณก็รู้ละอ้าวเจ้าหน้าที่กำหนดไว้ละว่าวันนี้ต้องจ่ายเงินเวลา 14 นาฬิกานะครับคุณก็จะไม่พลาดในการจ่ายเงิน และข้อที่3นะครับอันนี้ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นแหละคุณต้องพยายามหาเพื่อนที่บินในวันเดียวกันนะครับพูดคุยกันโทรคุยกันทุกวันเลยช่วงนี้นะครับเอ้ยโทรไปว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เป็นไงบ้างนะครับแจ้งข่าวสารอะไรบ้างนะครับคุณก็จะได้รู้เพราะคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ถูกไหมเพื่อนก็จะโทรมาบอกเฮ้ยเจ้าหน้าที่เขากำหนดวันจ่ายเงินแล้วนะเองจ่ายเงินแล้วยังนะครับเพื่อนเขาก็จะได้บอกเราได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณปฏิบัติตามที่ผมแจ้ง3ข้อนี้หลังจากที่โทรศัพท์พังยังไงคุณก็ไม่พลาดที่จะได้ไปทำงานอิสราเอลยังไงคุณก็จ่ายเงินทันอย่างแน่นอนนะครับเป็นบทเรียนนะครับบทเรียนใหญ่เลยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องที่เป็นเคสนี้ด้วยนะครับ ก็รอสมัครรุ่นที่18เสียใจด้วยนะครับเพราะว่า น้องก็เตรียมกระเป๋านะครับเตรียม กู้เงินอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับจัดกระเป๋าเข้าเรียบร้อยแล้วเขาก็น่าเห็นใจจริงๆนะครับก็หวังฟังข่าวดีๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีงานก่อสร้างที่เขารับสมัครอยู่หากน้องสามารถทำงานก่อสร้างได้ก็สามารถไปทำงานก่อสร้างได้เลยนะไม่ต้องไปรอรุ่นที่18ก็ได้แต่ถ้าทำงานเกษตรได้อย่างเดียวก็ไปรอรุ่นที่18แล้วกันเนาะ ฝากปิดท้ายนะครับเบอร์โทรของฝ่ายอิสราเอลคุณต้องทราบนะ เบอร์นี้เลยนะครับจดไว้เลยนะเบอร์ 022450978 แล้วก็เบอร์ 022459430 เวลามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินคุณจะได้โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเลยนะจะไปทำงานอิสราเอลเรื่องแค่นี้อย่าพลาดนะครับถือว่าถ้าผมเป็นคนสัมภาษณ์นะผมถ้าบอกเบอร์โทรงานอิสราเอลไม่ได้ผมก็จะไม่ให้ไปเหมือนกันนะเพราะถือว่าคุณไม่ใส่ใจเลยที่จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับฝ่ายอิสราเอลเลยนะครับเบอร์โทรเป็นเรื่องที่สำคัญทุกคนต้องทราบนะ โอเคหวังว่าเคสนี้จะเป็นบทเรียนราคาแพงนะครับให้กับทุกคนนะครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีกเรารอมาตั้งกี่เดือนน่ะ 7-8 เดือนกว่าเขาจะกลับมาจัดส่งปรากฏว่าพอกลับมาจัดส่งเรามาตายเพราะว่าเราจ่ายเงินไม่ทันแค่ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย โหมันเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นผมผมก็รับไม่ค่อยได้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนใส่ใจนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามีปัญหาอะไรรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับปรึกษาเจ้าหน้าที่เขาไว้นะครับเขายินดีที่จะช่วยเหลือเราอยู่แล้ว ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ